สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตา การงานการเงินดวงทั่วไปของคนราศีกุมภ์ประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ ว่าเป็นยังไง เราจะใช้ไพ่ออราเคิลทั้งหมด 10 ใบนะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าได้สิ่งไม่ดีแล้วรู้สึกฟังมาแล้ว ไม่มีกำลังใจเลยกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่10 ใบนี้ของคนราศีกุมภ์ในเดือนกันยายนนี้เป็นยังไงคะ การงานการเงิน ยังมีเรื่องให้เครียดอยู่เนาะ อุ้ย ไพ่ใบนี้อยากออกค่ะ ยังมีเรื่องให้เครียด ยังมีเรื่องให้ต้องบริหารเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะคะ ราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือ 1 มีเรื่องให้ปวดหัว มีเรื่องให้ คิดมาก เราดูกันที่เรื่องของการงานก่อน การงานนะคะ การงานเนี่ยคือเรียกว่า ก็ยังคงแบบ เหมือนทำงานอยู่ในกรอบอะค่ะ เหมือนทำงานอยู่ในกรอบ แล้วคุณรู้สึกว่า คือตัวตนของคุณจริงๆแล้วเป็นคนที่สามารถทำงาน ได้หลายอย่างนะ แต่ คือบางทีอะค่ะ คุณก็รู้สึกว่า ทำไมฉันต้องมาทำงานในกรอบที่ใครครอบฉันไว้ แล้วพร่ำบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน บางทีคุณก็แอบคิดว่า เฮ้ยแบบ ทำไมฉันต้องอดทนอะไรอย่างเงี้ย ฉันต้องมานั่งเครียดกับอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่จริงๆอะ คือศักยภาพฉันก็มีนะ แต่ทำไม ถึง คือเคยได้ยินคำว่า คนเก่ง จะโดดเด่นมากเวลาที่อยู่ถูกที่ถูกเวลาใช่ไหมคะ แต่บางทีเนี่ยคนเก่งถ้าไปอยู่ในจุดที่เขาไม่อยากพัฒนา มันก็ยากที่จะเจริญนะ เอาจริงๆ คือเหมือนเดือนนี้ค่ะ คุณจะได้รับความเป็นธรรม ความเป็นธรรม อันนี้คือตาช่างใช่ไหม ได้รับความเป็นธรรม บางคนนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินในส่วนที่แบบว่าบางคนโดนโกง โดนหลอกเงินไป หรือบางทีแบบ โดน ได้รับความไม่เป็นธรรมมาก่อนหน้านี้นะคะ ในเรื่องของการเงิน การงานอะไรอย่างเงี้ย คือ มันจะมี สัญญาณบางอย่างอะค่ะ สัญญาณบางอย่างมาบอกในเรื่องของการเงินว่า เอ้ย เงินที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเงินเดือนกันยายนเนี้ยค่ะ ใช้แบบรัดเข็มขัดที่สุดเท่าที่จะรัดได้นะจ๊ะ เพราะว่าอาจจะเหลือเงินไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ในเดือนกันยายนนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะ แล้วก็ บางคนมีการ เตรียมพร้อมที่จะเริ่มแล้วแหละ ที่จะเริ่มทำธุรกิจอะไรสักอย่าง แต่มันติดปัญหาค่ะ มันติดปัญหาตรงเรื่องของการเงิน งงปะ คือ ต้องแยกออกก่อนนะว่า เป็นคนสองกลุ่มคือหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่ทำไปแล้ว แต่ ยังไม่ได้ผลกำไร หรือยังมองเห็นผลงานที่ไม่ชัดเจน อันนั้นอาจจะได้รับความเป็นธรรม ได้รับความเป็นธรรมคืออะไร ได้รับความเป็นธรรมก็คือลงอะไรไป ทำดีแค่ไหนก็คือได้คืนกลับมาแค่นั้น หรือบางคนบางที่มีเรื่องแบบว่า เอ้ย ในที่ทำงานฉันไม่สามารถพูดอะไรได้เลย ต่อจากนี้คุณจะมีพลังเสียงเท่ากับเขา หรืออีกในหนึ่งก็คือ ฉันไม่สนใจอะไรแล้ว ฉันจะเป็นฉันแบบเนี้ย คือเหมือนเป็นลักษณะของการทวงความเป็นธรรมให้กับตัวเองนะคะ กับอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ เพิ่งรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้ละ ฉันต้องทวงความเป็นธรรมให้กับชีวิตนี้ของฉัน ฉันเหนื่อยมาเยอะแล้ว เนี่ย ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ฉันจะต้องปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมีการเตรียมตัว ที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยู่ดีๆก็เกิดสายฟ้าฟาดลงมานะคะ เรียกว่าจะใช้คำว่ากรรมเก่าก็ได้ กรรมเก่าก็ได้ คืออยากทำแหละ แต่มันต้องลงทุนน่ะ ซึ่งเงินลงทุนตรงนั้นนะคะ เหมือนมันมีน้อย หรืออยู่ดีๆก็มีแหละ มีเงินเก็บก้อนนั้น แต่มันต้องเอาเงินก้อนนั้นอะไปทำอย่างอื่นซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้การลงทุนครั้งนี้ของคุณอยู่ดีๆมันก็ล่าช้าไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เชื่อมในเรื่องของการเงินทั้งหมดเลยนะคะ ของคนราศีกุม มาดูอีก5ใบสิ 5ใบที่เหลือจะเป็นยังไง บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงานโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ บางคนก็ลาออกจากที่เดิม บางคนก็อยู่ที่เดิมแหละแต่ปล่อยวาง ปล่อยวาง แต่ถ้าใครทำงานที่มีการเดินทางตลอดอะดีค่ะ ดีมากเลย คือเหมือนพลังงานที่มันอยู่มันจะได้ไม่อยู่กับที่ ซึ่งคนราศีกุมดาวประจำตัวก็คือดาวราหูนะคะ มันเป็นช่วงที่ <laughs> ถ้าเป็นซีรีส์จีน ช่วงนี้ก็กำลังอินเนาะ ถ้าเป็นซีรีส์จีนก็คือเป็นช่วงผ่านเคราะห์กรรมอะ ผ่านเคราะห์กรรม ลงมาผ่านเคราะห์กรรมเสียก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นของมันอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จบแล้วนะคะ ว้าว ต้องบอกว่าบางคนที่มีคนแบบว่าหยิบยืมเงินไปหรือแบบว่ามีคนติดค้างอะไรไปจะมีใครสักคนติดต่อกลับมาแต่การติดต่อกลับมานี้ฟังดีๆนะอาจจะไม่ใช่การติดต่อกลับมาเพื่อ คืนเงินแต่อาจจะเป็นการติดต่อกลับมาว่าแบบว่าเอ้ย คือแค่ได้รู้ข่าวบางคนอ่ะไม่ได้เป็นการติดต่อหรอกบางคนก็แค่รู้ข่าวเขาว่าเขาเป็นอย่างงู้นเขาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่เคยแบบว่าแต่จริงๆแล้วคนราศีกุมก็เหมือนลักษณะเหมือนเริ่มปลงบ้างแล้วแหละเหมือนเริ่มปลงเหมือนเข้าใจเหมือนเห็นทางสว่าง บ้างแล้วว่า ถ้ามันจะเกิดมันก็เกิดถ้ามันจะเป็นมันก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือน เริ่มปล่อยแล้วแหละเริ่มปล่อยเริ่มวางอะไรอย่างเงี้ย จริงๆจะใช้คำว่าปล่อยคำว่าวางไม่ได้บางทีก็ต้องใช้คำว่ามึน เริ่มตีมึนแล้วแบบไม่เอาแล้วอะไม่อยากแบบเอาความรู้สึกของตัวเองลงไปทิ้งกับความรู้สึกลบๆตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกอย่างนึง ในที่ทำงานนะคะ คุณอาจจะ มีความรู้สึก ไม่สบายใจกับการ ปฏิบัติหรือการกระทำของใครสักคนในที่ทำงาน ที่เป็นคนที่ มีอายุมากกว่าคุณ ประมาณนั้น เท่ากันหรืออายุมากกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือคุณก็ไม่ได้แคร์หรอก จริงๆเพราะคือคุณก็อาจมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันก็มั่นอะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็มั่นฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คือเขาก็ค่อนข้างถามว่าเป็นอุปสรรคไหมเขาก็ค่อนข้าง โอนอ่อน ผ่อนปลนประมาณนั้นนะคะ คือเหมือน เรื่องที่ควรจะไปเน้นซะมากกว่า จริงๆเรื่องของการงานเนี่ยแทบไม่ต้องพูดอะไรกับคนราศีกุมเลยแต่เรื่องที่ควรจะเน้นคือในเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่ามันเหมือนมี คือคุณอะมีเงินแหละอยู่ในมือแต่ มันมี เรื่องอยู่ดีๆให้ต้องใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ดีๆก็โพร่งโผล่มาอะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆมันเป็นรายจ่ายที่อยู่นอก โปรแกรมในการจ่ายแต่ละเดือนแต่ละเดือนของคุณประมาณนั้นแหละมันแค่ อาจจะแค่ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเริ่มงานใหม่หรือเริ่มทำอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาเนาะช่วงนี้มันอาจจะ ลุ่มๆดอนๆบ้างหรือต้องอาจจะใช้ความอดทนความอะไรอย่างเงี้ยถามว่าจะได้เป็นกอบเป็นกำไหมนะตอนนี้ค่อยๆสะสมไปดีกว่าค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำกันดีกว่าว่าไพ่แนะนำต้องการแนะนำอะไรคนราศีกุมในเดือนกันยายนนี้ Reflection มันคือการคิดทบทวน การคิด เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน สิ่งที่คุณทำอยู่อะ จริงๆมันก็ถูกแล้วแหละ เหมือนการคิดทบทวน การทวนเช็คตัวเองอะค่ะว่า สิ่งเนี้ยที่เราทำหรือสิ่งที่เราเคยทำ สิ่งที่เราเคยเกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันควรแล้วใช่ไหมที่ เราจะกลับไปทำมันซ้ำ เป็นลักษณะของ การ มุมมองสะท้อนความคิดของตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนเป็นช่วงที่อยากให้คนราศีกุมคือพิจารณาในเรื่องของความคิดความอ่านของตัวเองว่า ที่ฉันทำอยู่ ฉันทำด้วยสตินะ อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วคนราศีกุมเขาก็มีสติแหละ มีสติทุกขณะ เรียกว่า ก็ไม่ถึงกับปลง แต่ว่าบางทีก็จะมีอารมณ์แบบ เขาเรียกว่า อารมณ์หนึ่งที่มันทุกคนเราคิดว่าทุกคนน่าจะมีนะ ไม่ว่าราศีอะไรก็ตามที่แบบว่า เฮ้ย มันจะอะไรนักหนาวะชีวิตนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบมันจะดี มันจะดี มันจะดีเอาอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ให้เอาช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราเอามาสะท้อนกลับในเรื่องของความคิดความอ่านของตัวเองว่าแบบสะท้อนดูตัวเราสิ เราคิดแบบเนี้ยมันถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนการพิจารณาตัวเองอะไรอย่างนั้นเนาะ ให้พิจารณาดูตัวเองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกหรือยังนะคะ ขอให้คนราศีกุมโชคดีค่ะ ขอให้เดือนนี้ไม่ปวดหัวมาก แล้วก็ขอให้เงินที่มันหลุดแผนไปเนี่ย อย่าหลุดไปจากแผนเดิมมากนะคะ เดี๋ยวคนราศีกุมจะปวดหัวเนาะ ขอให้โชคดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดือนกันยายนนี้มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ